เหมือนจะรู้ครับ เหมือนจะรู้
อ่า
เหมือนจะรู้ครับว่าจะไปส่งพี่โฟนครับผมมารอกันอยู่ตรงรถแล้วครับผมพี่โอเลี้ยง มองพ่อแล้วครับ พี่โฟนพักได้สิบวันแล้วครับทหารบกครับผมเดี๋ยวก็จะกลับไปเข้ากองแล้วครับผม
คนไป ทำหน้าที่ละ
แม่ปิดร้านครับวันนี้ ช่วงบ่ายสามโมงเดี๋ยวพี่โฟนยกกระเป๋ามาใส่ก่อนนะลูกเนาะ โอ้ยหูดีไร หมากับมีหัวใจรับรู้นะครับผม
ไปไหมไปส่งไหม ไปส่งไหมไปไหม
ไปไหมครับ
จะไปเตะหนูจะไปด้วยเตะ
ไปไหม
ไปด้วยได้ไหมไปไหม ไปไหมมามามา
<laughs>
ไปไหม
เอาพี่โฟนมาแล้วพี่โฟนมาแล้วเร็ว
เอาไปรับกระเป๋าไปรับกระเป๋า
เอาใส่กระเป๋า
กระเป๋ามา
ชื บ
ไปไหม
อ๋อนู่นนู่นนู่นพี่โฟน
คนไป
โชคดีนะครับเดี๋ยวกลับมาหาเยี่ยมผมใหม่นะครับ
ไปไหมไปไหมหนูคนไป ไปไหมแหละเอาขึ้นรถ ขึ้นรถไป ไปไหมไปโอ้ไปส่งไหมเหรอไม่ไปไม่ไปไป
<laughs> เอาไม่ไปครับไม่ไปไปไม่ได้ครับ
ไปไปไป ไปไม่ได้
เต็มรถครับพี่โฟนคนเดียวก็หนักแล้วครับผม <laughs> มันสูงใหญ่ครับผม พวกเราจะทำการปิดร้านแล้วนะครับอ่าพี่โฟนลา เอฟ ซี หน่อยครับสวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะกลับมาเยี่ยมใหม่นะครับผมเดี๋ยวต้องรอให้เข้ากองเรียบร้อยก่อนครับไม่รู้วันไหนครับผมเดี๋ยวแม่จะปิดร้านก่อนแล้วกลับมาใหม่นะครับเจ้าสองตัวที่น่ารักของแม่ครับ
Ya, gotta tell ya, I wanna love ya, I wanna love ya. You're all.